รถ Premium CBU ไมล์แท้กับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี ที่ขับเคลื่อนล้อหลัง ออปชั่นครบ ชุดแต่งแน่นๆ กับคันนี้เลย Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium ปี 2019 นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถพรีเมียมรุ่นท็อปสุด ที่สุดของยนตกรรมที่มีเอกลักษณ์ดีไซน์ที่หล่อหรูไฮโซและทันสมัยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์พรีเมียม 2 บุคลิกทรวดทรงปราดเปรียวสไตล์คูเป้ ความสะดวกสบายสไตล์ซีดานผสมผสานกันอย่างลงตัว อย่างดีไซน์ด้านหน้านะคะ ไฟหน้ามาด้วยไฟ multi-beam LED เป็นระบบปรับโคมไฟหน้าตามการเลี้ยวของพวงมาลัย ALS ระบบเพิ่มความส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้ง และยังสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และกระจกมองข้างแบบปรับลดแสงอัตโนมัติได้ ในส่วนด้านล่างนะคะเป็นล้อ AMG ลาย 5 ก้านคู่ขนาด 9 นิ้ว ในส่วนท้ายรถจะมีปุ่มปิดเปิดฝากระโปรงท้าย บนกุญแจรีโมท และระบบเปิดปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้า ฝาท้ายเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้มือ ภายในนะคะต้องบอกเลยว่าหรูหราอลังการสุดๆ มาพร้อมกับเทคโนโลยีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ Dynamic Select ที่สามารถปรับได้ถึง 5 รูปแบบกันเลยทีเดียว ได้แก่โหมด Eco Comfort Individual Sport และ Sport Plus ค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอแสดงผลข้อมูลเป็นการขับขี่ การแสดงผล Heads Up Display และหน้าจอแสดงผล Dual Cockpit Screen เป็นหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้ว มีระบบเครื่องเสียง Audio รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทาง Navigator สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้และที่สำคัญสามารถสร้างบรรยากาศ Premium Ambient Lighting ปรับได้ถึง 64 เฉดสี ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และยังมีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control และมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย และก็ยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ในส่วนเบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง Nappa และเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat เบาะด้านหลังแยกพับอิสระ 40 20 40 ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารจะตกแต่งด้วยลายไม้ และกาบบันไดเรืองแสงพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz รวมกับชุดคันเร่งและแป้นเบรกแบบสปอร์ต ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้อลังการสไตล์หรูหราเพียบพร้อมความสง่างาม เก็บทุกรายละเอียดสุดยอดด้วยเทคโนโลยีและระบบป้องกันขั้นเทพ ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Open Road ทุกวัน และคันนี้ยังมาในราคาเบาๆ เพียงแค่ 2,699,000 บาทเท่านั้นค่ะ